เปิดตัวแบบบ้านใหม่จากศุภาลัยในโซนนนทบุรี กับพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวฟังก์ชันบ้านที่ยืดหยุ่น พร้อมความอบอุ่นที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกการอยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัว หรือครอบครัวขนาดใหญ่ พร้อมส่วนกลางครบๆ ที่นี่ศุภาลัยเบลล่า ซอยกันตนาศาลายา บรรยากาศโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามคลิปไปชมกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมบรรยากาศนั้นฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานค่ะ วันนี้คลิปและHOMENAYOOพามาชมโครงการศุภาลัยเบลล่าซอยกันตนาศาลายาจากบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนค่ะสำหรับที่ตั้งของโครงการนี้จะอยู่ในซอยกันตนาค่ะ ซึ่งสามารถเข้าออกได้ทั้งจากฝั่งถนนกาญจนาภิเษกและถนนบรมราชชนนี โดยตัวโครงการจะอยู่ไม่ไกลจากทางด่วนศรีรัชและมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีอีกด้วย ส่วนคนที่ต้องการใช้รถไฟฟ้านะคะ ตัวโครงการเนี่ยจะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานี3แยกบางใหญ่ให้เลือกใช้ และในอนาคตยังมีรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางด้วยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้โครงการมีหลากหลายนะคะคุณผู้ชมโดยที่อยู่ใกล้กับโครงการเลยเนี่ยจะมีตลาดบางคูลัด และตัวโครงการยังสามารถอิงความอุดมสมบูรณ์ได้ทั้งฝั่งศาลายาและฝั่งบางใหญ่ ซึ่งจะมีทั้งห้างสรรพสินค้าและไฮเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดอะศาลายา ดีไซน์วิลเลจ เซ็นทรัลศาลายา รวมไปถึงสถานศึกษาชั้นนำอย่างมหาวิทยาลัยมหิดล ส่วนทางฝั่งบางใหญ่นะคะก็สามารถไปใช้งานได้สะดวกมีทั้งเซ็นทรัลเวสเกตและอีเกียบางใหญ่ค่ะ รูปแบบของโครงการนี้นะคะเขาจะมีให้เลือกทั้งทาวน์โฮม บ้านแฝด และบ้านเดี่ยวในสไตล์โมเดิร์นทรอปิคอล ซึ่งเนื้อที่ดินของตัวบ้านจะเริ่มตั้งแต่ 20 ตารางวา ถึง 67.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 120 ตารางเมตร ถึง 190 ตารางเมตร กับฟังก์ชันบ้าน 3-4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ซึ่งบ้านทุกหลังของโครงการนี้จะมาพร้อมระบบ Home Automation และ Security ค่ะ โดยตัวโครงการเนี่ยจะมีทั้งหมด 202 ยูนิต พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ 27 ไร่ และเข้ามาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางทั้งอาคารคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส พื้นที่สวนภายในโครงการสำหรับลูกบ้านให้ได้พักผ่อนกัน รวมไปถึงยังมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับตัว main gate ด้านหน้าโครงการนะคะเขาจะมีการตั้งป้ายชื่อของโครงการขนาดใหญ่ที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย ระบบรักษาความปลอดภัยบริเวณโซนด้านหน้าเนี่ยจะมีทั้งรั้วกั้นไม้กระดกและรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติ โดยจะคัดกรองลูกบ้านด้วยระบบ LPR หรือเป็นระบบจดจำป้ายทะเบียนค่ะ นอกจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยให้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมติดตั้งกล้อง CCTV ไว้ทั้งหมด 30 ตัวภายในโครงการและด้านหน้าโครงการค่ะ สำหรับตัวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะอยู่ติดกับ main gate เลยค่ะ ซึ่งตัวอาคารเนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นสไตล์ modern tropical เนี่ยค่ะฟังก์ชันภายในตัวอาคารคลับเฮาส์โซนแรกที่ชั้น 1 โซน outdoor จะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่ ขนาดสระอยู่ที่ประมาณ4คูณ 14.7 เมตรค่ะ โดยพื้นที่ริมสระก็จะมีพื้นที่นั่งพักผ่อนจุดล้างตัวต่างๆ ด้านในมีโซนของห้องน้ำแยกชายหญิง มีตัว smart locker ไว้ให้นะคะ และมีพื้นที่เป็นลักษณะของโถงรับรองหรือว่าเป็น co-working space ก็ได้ค่ะ เขาจะจัดมาให้เป็นมุมโต๊ะทำงานและชุดโซฟาต่างๆ ที่ลูกบ้านสามารถเข้ามาใช้งานกันได้ค่ะ และชั้น 2 ของตัวอาคารคลับเฮาส์คือห้องฟิตเนสค่ะคุณผู้ชม ซึ่งอุปกรณ์ที่เขาจัดมาให้เนี่ยดูดีและน่าใช้งานเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเขาจะมีให้ทั้งในหมวดของการ cardio และ weight training ที่สำคัญคือตัวห้องของเขาเนี่ยมีการออกแบบให้ดูมีความโปร่งสบาย โดยจะใช้เป็นผนังกระจกแทบจะทั้งหมดเลย เวลาที่เราออกกำลังกายไป ก็สามารถมองเห็นวิวภายนอกได้ด้วยค่ะและนอกจากตัวอาคารคลับเฮาส์ด้านหน้าของโครงการแล้วเนี่ยนะคะเขายังมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่โซนด้านในของโครงการอีกด้วย ซึ่งจะเป็นพื้นที่ให้ลูกบ้านได้มาเดินเล่นพักผ่อนกันในบรรยากาศที่มีความร่มรื่นและโปร่งสบายค่ะ แบบบ้านในโครงการจะมีทั้งหมด 5 แบบบ้านค่ะ คือแบบบ้าน Cloud T 120 ทาวน์โฮม 2 ชั้น ที่ดินเริ่มต้น 20 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านสุภาชรัน บ้านแฝด 2 ชั้น ที่ดินเริ่มต้น 35.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 141 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านสุภารดา บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ที่ดินเริ่มต้น 51.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 162 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านสุภารสิน บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 169 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และแบบบ้านสุภารดี บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ที่ดินเริ่มต้น 53.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 190 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ บ้านตัวอย่างวันนี้พาทุกคนมาชมแบบบ้าน Cloud T120 เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น เนื้อที่ดินมาตรฐานเริ่มต้นที่ 20 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งการออกแบบภายนอกของตัวบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์นมินิมอล โดยบ้าน type นี้เนี่ยเขาจะมีการออกแบบฟังก์ชันภายใน ที่เน้นความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยแบบสูงสุด และจะมีการดีไซน์ห้องนั่งเล่นให้อยู่ติดกับสวนหลังบ้านด้วยค่ะ โดยจุดเด่นของบ้านโครงการนี้คือเขาจะมีการก่อสร้างด้วยระบบ conventional หรือก่ออิฐฉาบปูน และใช้เป็นอิฐมวลเบาค่ะ ซึ่งตรงนี้จะมีความยืดหยุ่นในการปรับปรุงต่อเติมหรือรีโนเวทภายหลังได้ ซึ่งในบ้านมาตรฐานของแต่ละหลังนะคะ ก็จะมีการติดตั้งเป็นรั้วเหล็กหน้าบ้านมาให้แบบนี้ พร้อมกล่องจดหมายเลขที่บ้าน ส่วนด้านในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีการกั้นรั้วแบ่งแต่ละแปลงมาให้เป็นมาตรฐานค่ะ เข้ามาภายในพื้นที่ของตัวบ้านโซนแรกเป็นที่จอดรถค่ะ ซึ่งสามารถรองรับการจอดได้ทั้งหมด 2 คันด้วยกัน โดยโครงสร้างในบ้านมาตรฐานโซนนี้จะเป็นพื้น slab on ground และจะเป็นพื้นคอนกรีตปาดเรียบค่ะ ฟังก์ชันภายในโซนที่จอดรถเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีการเตรียมเป็นห้อง ซึ่งตรงนี้จะไว้เก็บพวกปั๊มน้ำแท้งน้ำไว้อย่างเป็นสัดส่วนนะคะ พร้อมตัวประตูตรงนี้ด้วยเพื่อความปลอดภัย ส่วนประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านทางโครงการจะมีการดีไซน์ให้ดูมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ โดยการจะมีเซตเข้าไปจากตัวเฉลียง แล้วก็จะมีซุ้มโค้งแบบนี้ตกแต่งเพื่อความเป็นโมเดิร์นมินิมอลมากขึ้น ส่วนด้านในจะเป็นยังไงตามคลิปไปดูกันค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ พื้นที่โซนแรกเราจะเจอกับพื้นที่เป็นกึ่งๆโถงทางเดินแบบนี้นะคะ ทางฝั่งนี้เราสามารถที่จะติดตั้งตู้รองเท้าไซส์ใหญ่พร้อมกับม้านั่งไว้ใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านได้เลยค่ะ ส่วนความสูงฝ้ามาตรฐานของตัวบ้านจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตร และในโถงโซน living room นะคะ จะมีความสูงฝ้าอยู่ที่ 2.6 เมตร ซึ่งจะมีความโปร่งสบายมากเลย พื้นที่ชั้น 1 ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมค่ะสำหรับฟังก์ชันอีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่ครัวปิดนะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่หาได้ค่อนข้างยากในบ้านทาวน์โฮมที่ทางโครงการจะเตรียมพื้นที่ครัวปิดมาเป็นสัดส่วนแบบนี้ ซึ่งที่นี่ก็มีการดีไซน์มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ขนาดของห้องครัวมีขนาดกำลังดีนะคะ สามารถที่จะ built-in ชุดเคาน์เตอร์ครัว 2 ฝั่งได้แบบนี้ โดยทางโครงการเขาจะให้มาเป็นห้องมาตรฐานที่เดินงานระบบมาให้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถเลือกชุดเคาน์เตอร์ครัวแบบที่ชอบมาติดตั้งได้เลยค่ะ ส่วนการระบายอากาศของตัวห้องนะคะ ก็จะมีหน้าต่างทางฝั่งหน้าบ้าน ซึ่งเขาจะมีตัวมุ้งลวดติดตั้งมาให้ด้วย เราก็สามารถเปิดระบายอากาศได้แบบสบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องแมลงที่จะเข้ามาได้ในตัวบ้านค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาจะเป็นตัวพื้นที่โถงทางเดินแบบนี้ค่ะ และจะเป็นฟังก์ชันที่เชื่อมต่อกับตัวโถงบันไดและห้องน้ำชั้น 1 ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยเขาดีไซน์เป็น powder room คือจะมีเฉพาะโซนแห้งเท่านั้นนะคะ สุขภัณฑ์หลักๆที่นี่ใช้ของคอตโต้สำหรับห้องน้ำชั้นล่างติดตั้งมาให้เป็นตัวอ่างล้างมือกระจกเงาและโถสุขภัณฑ์แบบ dual flush พร้อมกับพัดลมดูดอากาศติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะเชื่อมต่อเข้ามายังโซน living area นะคะ ซึ่งโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่มีความโปร่งสบายและได้ความเป็นส่วนตัวที่สุดของตัวบ้านเลย เพราะทางโครงการเขามีการออกแบบเน้นพื้นที่ในโซนนี้ให้ทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกันนั่นเองค่ะ สำหรับพื้นที่ในโซน living room เนี่ยเราก็สามารถจัดแบ่งฟังก์ชันได้เป็นโซนห้องนั่งเล่น วางโซฟาขนาดประมาณ 3-5 ที่นั่งกำลังดีพร้อมชุดโต๊ะรับแขกและชั้นวางทีวีค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ประตูที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นห้องเก็บของ ซึ่งเขาใช้เป็นพื้นที่ใต้บันไดค่ะ ขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วเขาใช้เป็นประตูไซส์มาตรฐานแบบนี้ก็สามารถเดินเข้าออกหยิบของได้ง่ายค่ะ และข้อสำคัญของพื้นที่ในโซน living ที่เขาขยับมาไว้ด้านหลังของตัวบ้านแบบนี้คือตัวบ้านจะได้ความโปร่งสบาย และเชื่อมต่อกับพื้นที่สวนหลังบ้านได้ด้วยค่ะ และตัวบ้านเขามีการออกแบบนอกจากจะใช้เป็นประตูบานสไลด์กระจกแล้วเนี่ยยังดีไซน์พื้นที่ตัวข้างๆประตูเนี่ยให้เป็นบาน fix กระจกอีกด้วยค่ะทำให้ภาพรวมของพื้นที่โซนนี้ดูมีความโปร่งสบายมากขึ้น และสำหรับบ้านแปลงมุมแบบในบ้านตัวอย่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่สวนข้างบ้านด้วย ซึ่งเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นประตูที่สามารถเชื่อมสวนข้างบ้านได้ทำให้มีความโปร่งสบายมากขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนฟังก์ชันที่ติดกับโซนห้องนั่งเล่นเราก็สามารถแบ่งเป็นพื้นที่โต๊ะทานอาหาร ขนาดประมาณ 3-6 ที่นั่งแบบนี้กำลังดีค่ะและสำหรับบ้านที่นี่ทุกหลังนะคะเขาจะมีการใส่ตัวระบบ Home Automation มาให้กับตัวบ้านด้วย โดยในบ้านทาวน์โฮมเขาจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด และ Magnetic Sensor มาให้ที่ชั้น 1 พร้อมกับติดตั้งตัวสัญญาณไซเรนมาให้ด้วยค่ะ สำหรับตัวโครงสร้างบันไดที่นี่จะใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ส่วนลูกนอนปิดผิวด้วยไม้ยางพาราประสาน ซึ่งโครงสร้างแบบนี้จะทำให้เวลาที่เราเดินขึ้นลงจะไม่มีเสียงดังตึงตังนั่นเองค่ะ พอเราขึ้นมาบนชั้น 2 ตัวพื้นจะเปลี่ยนเป็น SPC ลายไม้ และฟังก์ชันบนชั้นนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ ห้องแรกที่พามาดู Master Bedroom ค่ะ ซึ่งห้องนี้จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้าน ขนาดห้องกว้างกำลังดีเลยค่ะคุณผู้ชมวางเตียงขนาด Queen Size หรือ King Size ก็ได้มีพื้นที่ให้วางโต๊ะข้างเตียง ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ และชั้นวางทีวีปลายเตียง จุดเด่นของตัวห้องนี่คือเขาจะมีความโปร่งสบายเนื่องจากเขาดีไซน์เป็นหน้าต่างบานใหญ่ติดตั้งมาให้นะคะ ซึ่งเราสามารถเปิดระบายอากาศได้อย่างสบายใจเลย เพราะว่าพวกมุงลวดต่างๆ ก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว จุดที่กิ๊บชอบของห้องนี้คือเขาได้ห้องน้ำขนาดใหญ่มากๆนะคะ ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เห็นห้องน้ำในลักษณะนี้ในบ้านทาวน์โฮมเท่าไหร่นะ และที่สำคัญคือตัวในห้องเนี่ยเขาจะมีการแยกพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะเห็นว่าห้องน้ำดูมีความสว่างมากเลย เพราะว่าเขามีการดีไซน์เพิ่มตัว Pocket Garden เข้ามาด้านในตัวห้องด้วยนั่นเอง ให้เราสามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้ แล้วก็ตัวห้องก็จะมีความชื้นน้อยลงด้วย รวมไปถึงถ้าใครที่ชอบบรรยากาศแบบสปานะคะ ก็ยังสามารถปลูกต้นไม้ด้านนอกได้ด้วยค่ะ มาที่บริเวณตัวโถงบันไดค่ะคุณผู้ชมที่พามาดูฟังก์ชันของห้องน้ำกันก่อนค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่ห้องนอนรองอีก 2 ห้องที่เขาใช้แชร์กันค่ะ ซึ่งขนาดของห้องน้ำก็จะมีขนาดใหญ่แยกโซนให้โซนเปียกให้เรียบร้อย แต่พวกฉากกั้นต่างๆเนี่ยถ้าเราอยากได้เพิ่มเติมก็สามารถหาช่างติดตั้งเองได้ไม่ยากค่ะ โดยตัวห้องนี้นะคะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านแปลงมุม เพราะฉะนั้นห้องน้ำห้องนี้จึงได้หน้าต่างสำหรับระบายอากาศเพิ่มด้วยค่ะ มาดูห้องนอนรองกันต่อค่ะสำหรับห้องแรกนะคะคุณผู้ชม พื้นที่ในตัวห้องนี้เขาจัดมาให้ดูเป็นตัวอย่างให้เป็นลักษณะของห้องทำงานค่ะที่มองห้องนี้มีขนาดค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ ถ้าใครอยากจะใช้เป็นห้องสตูดิโอหรือห้องออกกำลังกายเนี่ยก็เหมาะเลย ส่วนใครที่อยากปรับเป็นห้องนอน พื้นที่ในห้องเหมาะที่จะวางเตียงขนาดประมาณเตียงเดี่ยว พร้อมกับชุดเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานค่ะ ช่องแสงหลักๆของตัวห้องถ้าเป็นแปลงมาตรฐานนะคะ ก็จะมีหน้าต่างทางฝั่งหลังบ้าน แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านแปลงมุมก็จะมีหน้าต่างฝั่งข้างบ้านเพิ่มมาอีกหนึ่งบานที่ช่วยระบายอากาศได้ดีขึ้นค่ะ และห้องนอนรองห้องที่2ค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้ทางโครงการก็มีการตกแต่งมาให้ดูเป็นห้องแต่งตัวอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะกับคนที่มีเสื้อผ้าเยอะๆ และคิดว่าถ้ามีตู้เสื้อผ้าแค่ในห้อง Master Bedroom อาจจะไม่พอก็สามารถใช้ห้องนี้ทั้งห้องเป็นห้องแต่งตัวได้เลยค่ะ ก็สามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ พร้อมชุดโต๊ะเครื่องแป้งต่างๆได้ ส่วนใครที่อยากจะปรับเป็นห้องนอนก็สามารถวางเตียงเดี่ยวพร้อมชุดเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานได้ หรือจะปรับห้องนี้เป็นห้องทำงานก็ได้ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ที่ชอบเลยค่ะ สำหรับตัวโครงการศุภาลัยเบลล่าซอยกันตนาศาลายาเป็นโครงการที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์ในด้านพื้นที่ใช้สอย ซึ่งที่นี่เป็นโครงการที่เหมาะทั้งคนที่กำลังจะเริ่มต้นครอบครัวไปจนถึงครอบครัวใหญ่ ต้องการพื้นที่ที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ มีพื้นที่ให้เด็กๆวิ่งเล่น มีส่วนกลางดีๆให้ใช้งานและมีฟังก์ชันหลากหลายครบเลยและที่โครงการนี้เขายังมีแบบบ้านให้เลือกครบทุกรูปแบบอีกด้วยนะคะ ตั้งแต่ทาวน์โฮม บ้านแฝด และบ้านเดี่ยว ที่สำคัญคือโครงสร้างที่นี่ทุกแบบบ้านจะก่อสร้างด้วยระบบ conventional ก่ออิฐมวลเบานะคะ ซึ่งการก่อสร้างแบบนี้ก็จะมีความยืดหยุ่น หากเราจะรีโนเวทต่อเติมทุบเจาะตัวผนังก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องกังวลค่ะ สำหรับทำเลของตัวโครงการนี้จะเหมาะกับคนที่อยู่อาศัยในโซนนี้หรือทำงานอยู่ในโซนนี้เป็นหลักนะคะ นั่นคือในโซนบางใหญ่ ศาลายา นนทบุรีนั่นเองค่ะ และยังอยากได้ทำเลที่เดินทางเข้าออกตัวเมืองได้ง่าย ใกล้ทางด่วนศรีรัชและมอเตอร์เวย์ M81 รวมไปถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบของตัวโครงการให้ใช้งานได้ครบหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของกินของใช้ สถานศึกษาชั้นนำ รวมไปถึงโรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 1720 หรือใครอยากจะเข้ามาชมบ้านตัวอย่างก็เข้ามาได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการศุภาลัยเบลล่าซอยกันตนาศาลายา ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ และถ้าใครที่อยากอ่านแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO.com Facebook Fanpage HOMENAYOO.fc และสามารถไป search TikTok ได้แล้วนะคะ สามารถ search ช่อง HOMENAYOO ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ